ทีนี้ไปดูที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิก
ใช่แล้ว
โอ้อันนี้ก็
แต่เป็นเรื่องค่าเหนื่อย
ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบาเยิร์นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยแพงมากนะครับ
<laughs>
แต่เขาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น contract ตรงไปตรงมา เขาไม่เหมือนเรอัลมาดริดที่แบบค่าเหนื่อยไม่แพงแต่มีค่าเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของ Football Planet นะครับเก็บสถิติมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยได้สูงที่สุดของโลกนะครับ
โอ้
ในปีที่ผ่านมานะฮะ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องมาถึงปีนี้นะครับ ค่าจ้างในรวมทั้งหมดเนี่ย สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหก ล้านยูโรนะครับหรือประมาณเกือบหมื่นล้านบาทเลยนะฮะ
เกือบหมื่นล้านบาทเลยอะ
ใช่ครับก็พูดง่ายๆก็คือถ้าตีเป็นค่าเหนื่อย สามแสน ยูโร up อ่ะ เขามีมากสุด แปด คน นะครับอย่างตอนนี้แฮร์รี่เคนรับ สี่แสนแปด
โอ้โห
สี่แสนแปดหมื่น ยูโรนะครับถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ สี่แสนสามหมื่นอะไรประมาณนี้
สี่สี่แสนสามแถวๆนั้นเนาะ
อ่าถ้าประมาณนั้นเนาะ
สี่แสนห้าไหม
นะครับ อ่าประมาณนั้นอ่ะสี่แสนสามถึงสี่แสนห้าหมื่น
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขามากกว่าเรอัลมาดริดอยู่นิดนึง
ค่ะ
ราชันชุดขาวเนี่ย ซุปเปอร์สตาร์จ่ายทั้งเอ็มบัปเป้วินิสจูเนียร์ดาบิดอาราบาจูเบลลิงแฮมเกิน
โอ้โห
สี่แสน ยูโรทั้งหมดแต่คุณเข้าใจไหมจูไอเอ็มบัปเป้เนี่ยเราไม่รู้ไงว่าจริงๆเขาได้เท่าไหร่
อ่า
เขาไม่ได้ลงมา
เพราะว่าค่าเหนื่อยอ่ะต่างหากแต่อย่าลืมนะเราว่าเอ็มบัปเป้มันมีดีลนอกนอกค่าเหนื่อยอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีลแบบดีลค่าเซ็นสัญญาค่า royalty ค่าเอ่อลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแบบอีกอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ในค่าเหนื่อย
ครับ มันมี มันมีคนเปิดเผยแล้วประมาณห้าสิบ แปดสิบห้าล้านยูโร
อืม
ที่แบบไม่ได้จ่ายให้เปเชต้องจ่ายให้เอ็มบัปเป้
ค่ะ
นะครับส่วนอันดับสามคือซิตี้
อืม
สองร้อยยี่สิบล้านยูโรยูไนเต็ดอันดับสี่และห้าเป็นบาร์เซโลนา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา มีทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยแพงที่สุดอยู่ในบุนเดสลีกานะ
โอ้โห
บาเยิร์นมิวนิกนะครับ
เออเหลือเชื่อเหมือนกันนะถ้าเกิดแบบถามแบบโดยไม่เห็นตัวเลขอะเราจะคิดถึงเรอัลมาดริดเพราะเขาแบบ
โอ้โห
star เต็มทีมเนอะใช่ป่ะแต่เอาจริงๆถ้าอันดับหนึ่งอันดับสองเมื่อกี้ดูอะมันก็ใกล้เคียงกันนะคะไม่ได้ทิ้งกันมาก
ใช่ นิดเดียว คือถ้ามาดริดไม่รับลงพางอ่ะผมว่าที่หนึ่งอยู่แล้ว <laughs> พูดจริงๆคือว่า
<laughs> โอเค
เขาก็พยายามหมุนเพราะเขาไม่เคยมีปัญหา financial fair play เลยอ่ะ
เออใช่ก็เป็นทีมที่เขาซื้ออะไรก็ได้อะไรอย่างงี้
เห็นป่ะ อ่าเขาเก่งเขาเก่งอยู่อืม
เออคุณเนี่ยไปว่าเขารับลวงพาง
อ้าว
<laughs> แต่ว่าเอามาดูข่าวดีของฝั่งของ
ก็ตาม ตามกฎหมายไง
บาเยิร์นมิวนิกหน่อยนะคะทีมของกอมปานี
เออเลี่ยงภาษีไงเออเลี่ยงภาษี
มีข่าวดีค่ะว่าทางด้านของอิโตะจำได้ไหมฮิโรกิอิโตะเอออิโตะ
อ่านใหม่
อิโตะ
ถ้าเอนโดต้องอีโต
อีโดอีเอออีโตอีโต สรุปอันนี้มีใครที่เป็นสายญี่ปุ่นไปดูชื่อเขาอย่างว่าตัวคันจิหรือตัวอะไรเขาเขียนเป็นอีโตหรือแต่เอนโดเอนโดแน่นอนเพราะเจ้าตัวบอกเองนี่คุณป๊อปเนี่ยดูดิมานั่งเถียงกันนี่นะพูดถึงอีโตทีไรก็มาทุกที
อะไร ช่างมันเถอะ เอ๊ะไง ชอบชอบ ผมชอบผมชอบมากเพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ตอนอยู่ทีมผมมาก่อนไงสมัยก่อนต้องวัตรุเอนโด
อ๋อโอเค เอนโด
ต้องเสียงโดด้วยเออไม่ได้ต้องโด
เอนโดอันนี้เขาเรียกเขาเรียกให้เรียกว่าตะลุด้วยเขาไม่อยากให้คนเรียกเออี
วัตรุ นี
อ้าวแต่ว่าอีโตเนี่ยอีโตอีโตแล้วอีโตแล้วไม่ใช่ละอีโต
่
ที่เพิ่งย้ายมาจากสตุ๊ตการ์ดปรากฏว่าบาดเจ็บนะคะโชคร้ายกระดูกเท้าแตกค่ะ
กระดูกเท้าแตก
ในเกมช่วง pre-season ก็พักยาวเลยล่าสุดมีการเปิดเผยภาพว่า โอ้เขากลับมาสวมรองเท้าวิ่งได้แล้วนะคะ นี่เป็นสัญญาณอันดีถึงแม้ว่าเส้นทางจากนี้ยังอาจจะอีกยาวไกลนะเรื่องของการฟื้นฟู
อื้อหือตัวสูงมากเลย อืม
เรื่องของการเรียกความฟิต แต่ว่าการที่เห็นมาได้เหยียบสนามแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ
ครับ ซื้อมา สามสิบ ล้านยูโรเลยนะครับ
ใช
เดี๋ยวนี้นัก่เตะญี่ปุ่นค่าตัวแพงมาก
เสื้อบาเยิร์นปีนี้สวยเนาะ
สีไหน สีล่าสุดอ่ะ
อืม
สีดำอ่ะ
เออใช่สวย เสื้อเสื้อซ้อมเขาก็สวยเมื่อกี้ที่เห็น
สีดำ อ่าใช่ สีดำนี่ฉลองออกโตเบอร์เฟส
ทุกวันนี้ อ่า มาช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่
นะคะ